สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่ายพี่น้องเอ้ยโอ้ย กรอบสมเขาเจ้าว่าเรียมะม่วงนี่
คือเขาขัวน้อยแท้
บ่เผ็ดปานใดบ่เผ็ดก็สร้างมันซ้ำนี่แหละ ปลาแดกปลาซิวหน่อยเจ๊ดำ
เอาเอาเอา
ทานเบิดเลยเออ กินแบบเดียวกันเลย
เผื่อไอ้มึงบ่อยากยาวอยากสั่งเลย
จงไว้ลาว
หมดซอมากินน้ำกันนะพี่น้องเด้อ อย่าห้องสั่งนะสู้ได้สิบ่อิ่ม แหงกะโลแพงสำโลห้าสิบบาทพู
นำใหม่แล้ว
มันเอามาใหายตอนแรกเมื่อวานนี้สั่งต้องใส่มะม่วงมาจากไทยพุ่นแหละ
โดย
กรอบนอกนุ่มในอีหลีกรอบอีหลี
กินอะไรกินผู้บ่
กระท่อมพุ่นแหละ
อ้ายไปใส่เลย
เจ๊แสดงไปหลักมันมะม่วงมืออาติแม่นไปใส่ได้เนี่ยนะ
แม่น่ะอยู่เทิงเฮือนยายเคียงอยู่ห้าน
อืม แม่
หลักประมาณสองหน่วยนี่นะ
คือหลักมาหน่อยแท้
เอาได้ไปยันเขาว่า
โลกแห้งบ่เฮ้ย จากต้น
เต็มต้นจนโพน
จากต้นมะม่วงมันน่ะ
ที่เป็นหมากเต็มต้นหน่วยเดียวต้นเดียวแต่ว่าชุบนะฮะก็เป็นดอกแล้วก็เป็นหมาก
จ้าแม่มันสิลงขาหัว
ดอกแห้งดีเลย มีแต่หมากใหญ่ๆซุ่มนี่
อื
ไป
ม ปะ
มาจ้า มาด่ามา ด่ามา
เออเออ บักเป๊ปซี่มันอิ่มแห้ง แล้วน้องสลาข้างในแหละ กาบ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 
มาทีนี้
มื้อนี้เพิ่นบ่ค่อย บ่ค่อยร้อนแล้วบ่ค่อยหนาวแล้ว
มาทีนี้
โอ้ยเศร้าแม่เอ้ย
มาทีนี้
เอาเฮ้ยมาอีกเลย
เฮ้ย คุณละหาโคกแล้วแล้วมันก็เศร้า
อืม
อ้าวคือมาตรงเวลาแท้เฮ้ย
ถอดเสื้อแขนยาวกันไหมร้อนแล้วบัดนี้
เอิ้นอ้ายนะไหม
เอา
ขอบคุณค่ะเดี๋ยว
เอาโต๊ะมาได้บอกอีกแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปค่ะ
แคทเจซุย
พรุ่งนี้จะไปนะคะ
เจแม่น้องเทน
บ่ได้ได้อันบ่ได้ได้ติปนะไปโลด
สบายดีพี่น้อง เอาเลย
เอาก็ตอนนั้นเด้ที่หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเฮ้ย อันนั้นแล้ว
เอาเลยเฮ้ย โต๊ะบริตีบกับไปน้ำกันกับไปน้ำกัน
เพิ่นมองขามเฮาล่ะ
มึง
กินส้มเด้อสร้างเด้อส้มมะม่วงน้อยมะม่วงซอ
ไปไหน พี่น้องเอ้ย
อีแคทลูกมึงจำเลยแคท
เบิ้งผักก่อนดูสิไปนี่
แคท
เด้อพี่น้องเอ้ย ดาราน้อยเฮานี่ก็เนาะ
ของมึงน่ะแซ่บอยู่ของเพชร
อันนั้นไม่แม่ไม่นี่
หมากม่วงเซ่นี่
ซื้อมาบ้านนี่นะเอ้ยกินเลย
มากูเอาในต้นเงินมาบักติ
เออเฮียนี่
นี่
ม่วงเส้นมันบ่ได้สมอ่ะ
มะม่วงขี้หมู
บ่มะม่วงกรอบอันนี้นะเห็นบ่กรอบคือว่าดิ ร้อย ร้อยนางคล้ายเครื่องนะร้อย
เด้แบบยาว
สิบนาที ร้อยนะไม่ใช่เหรอ มินนะ คล้ายเครื่องกับประเทศเนี่ย
มาเด้อพี่น้อง
ไปเผาห่านแน่ ลูกค้าเขาก็บ่เห็น
ขอห้ามในประเทศนะลูก
ดำดำ
ออกนะหน่อยๆนี่
ดำดำ
ประเดกมาซื้อ บริกินประเดกแต่เฮิงเลยได้
อย่าว่าเด้อประเด็กคุณอีกเลยครับ
ขับพาประเทศในข้าวหนึ่งลูกแป๊บนึงเออเต้นอยู่แหละ
กินประเดกแต่เฮิงเลยไปขอพวกคุณ รสจ้าแต่บ้ง
ประเด็กดำมันเต้นประเต้นทางลังศีรษะอุ้ย
โอ้ยประเด็นหอมหอมหนักมากกว่า
พี่น้องมาเด้อพี่น้อง
ไปได้เองนะ
ประเด็กจับ
ของ่อยก่อน
ประเด็กปลาซิว
กึ่งของ วันกูก็นอนถาแล้วเนาะ
ฮะแม่ง
อืม
ว่าคิดว่าบักม่วงโจนสอดขำกับบ่เห็น
เป็นอยากบ่ได้ไปที่
มาหาโมงหมักม่วง
อ่ะ
เสด็จ เขามาส่งหาโมงแรงเฮ้ย
เองว่าบ่ได้ว่าฟ้าจืดนะหอมหอมบ่อยู่ คือบ่มาจับในดำเหรอ
หาโมงแรง เอาเกลือมันจ้ำซู
มันลงตั้งแต่อัน
พอแล้วลูกย้ำออกปากหลานะ
แต่แยงบ่
แพ้เด้อมือนะเด้อเจ้ดำเจ้ซ้ายแดกน้องแคสสาวซุย
บ่ได้ขึ้น
แพ้เด้อมืออื่นน่ะไปแจกลง
คันแผ่น้องแคทไปก็ต้องแผ่น้องไก่น้อยน้ำได้ลวงลุงเลย
อืมแพ้เจ้ดำ
อืม
อืม
พอพอพอกันเนาะเฮ็ดงาน
แผ่ไปหอดแต่วัดมันได้ ฮะ
หัวหัวหัว
เอออืม
หน่วยเฮ้ยแผ่ขึ้นเฮือนหน่อยกว่าเฮ้ย
แล้ว
ฉันลูกหลานสิไปนอนในแซ่จ้ะเฮ้ย
อยู่เฮือนบ่ได้มีโรงทาน
อ้าว
<laughs>
<laughs>
อยู่เฮือนบ่มีลงท่านกับบ่ได้ซื้อข้าวปุ้นไปบ่จะขาโลสิบโล
บ่แพ้ บ่แพ้บ่ บ่แพ้แต่ไม่ถิ่มนะเฮือน
น้องน้อยน้องโล
เองนี่แหละ
แคท
ฮะ
กูก็สิมาแว่เฮือนย่ามึง
ไปไปไปหาไผอ่ะนะ
บ่มีบ่
จะไปต้องแหง
ไป
ไปต้องแหง
ตายแล้ว
หน้าบืด
นี่จะเศร้าเพื่อนสักหลาก
ในดองเผาแล้วก็ออกหน้า
บุญศีลกินทานก็บ่เข้ามาติสูอืม
อืมแน่ถึงสมกูละซู
กินไหม กิน
อืม
ก็กินน่ะ
หยัดเหยียดกูกูกินป่ะ
ปีกเป็ด
มันมันเปื้อนลูกบ่เอาคันก็พอคัน
อืม อืม
อ่ะนี่นี่นี่
เอ้าคือว่าบักใจย่างมาเนาะว่าซั่น
เอานี่อ่ะ นั่งลงนี่
บ่เอา
นั่งลง นี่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 
เจ้าหน่ะกับป้าแดกแล้วสิขวมค่ะ
อืมนั่งลงดี
เทียงอยู่เทียงกินเอาไปทางพุ่นนะเฮ้ยถ้วยปลาแดกน่ะ
จำได้
เกี่ยวไฟเดี๋ยวนี้
จำได้
ๆจะจะเกี่ยวไฟแล้ว
เอ็งเห็นนะถูก
กรอบดีเนาะมะม่วงมันน่ะเนาะ
กอยกันกระโดด
อืม
บ่มีไง
ไล่เม็ดเขาว่ะ
ลองพักไว้ลุงนี้เด้อ
มะขามส้มเด้ มะขามเปียกนะ เออตัวว่าอีเอื้อยมันเห็นหยังก็ดำมะขามมะขามมันก็ ตัวว่าว่ามะขามมะขามมีเอื้อยปะ
ในคาม
เออ
พระเจ้าเทพเพราะว่าสร้างจังหวัดจนสูงอย่าง อันหัวโรงเรียนน่ะ กูอยู่นี่นี่เบิ่ง ซื่อๆดอกอยู่ซื่อๆบ่ได้เบิ่งหยังดอก
มันก็บ่เจ้าเขาจะที่ต่ำที่สูงทำได้ได้เลย
อืม มันได้ฮู้
ก็เดี๋ยวเอาก็เดี๋ยวเขาจะเอาที่ตามตัวสร้าง
ว่าความเหมาะสมส่ำใด
สร้างกันนะสิฮู้อยู่ว่ามันท่วมของเฮียนก็ ถามโทรไปถาม
ที่แรกกูตอนนั้นน่ะมันก็สั้นของมันจังซี่แหละคันดินน่ะ
อืม สะนอนแบบนี้บ่โทรไปถามมันเบารู้เป็นอะไรเฮ็ดอะไรก็บ่ว่า
นี่
เออ
ต้องการเอาสลบสำซีลงมาเนาะ
มันก็บ่
อันนี้มันก็พี่แหล้ว
บัดเมื่อวานนี่มันคือย้านไปซะเมื่อวานนี่ บ่กล้าเฮ็ด เมื่อวานมื้อเอ้ยมื้อซืนนี่นะ
มันก็บ่จักแล้วก็เดี๋ยวตัวเอาสัตว์เอาสัตว์น่ะ
พอพอละเห็ดเหลนน่ะ
อืม
คนอยู่ในนี่เนาะสร้างเฮ็ดได้นะก็แม่นเอา อืม
อืมบ่ฮู้เฮ้ย
อืม บ่เบิ่งซ้ำมันจะได้ขาดแล้วบ่ขาด
มาเห็ดน้
สร้างมึงสังกะสีบ่ยิงน็อตให้มึงสิเอาอยู่ หืม
มันมาหูดอกว่าครับบุญยิ่งน้องให้มันอยู่เทิง
อืม
ทีนี้อ่ะ
ก็แต่ว่าลมเอาไปโห
อืม
อืม
มันได้ห้างลิ้นซุมเฮานั่นน่ะพอดีแล้วไอ้ปานแบบฝนตกมามันจะถึกประตู ห้างลิ้นหลังทางออกน่ะ
มันยังคือมันสั่นเนาะ
มะบ่แม่นว่ามันเออมันบ่ได้เกยออกไปข้างนอกเด้ ฝนตกพอดีมันมันหยดมื้อเช้านี้
อืมมันลงคอ แม่น
งานเร่งสร้างก็จะบ่กินข้าวเที่ยงพู้นแหล้ว
มันว่ามันสูงกว่าทางนี้ มันเงิงขึ้นกว่าทางนี้ แม่นอยู่มันค่อย บ่จำเป็นต้องค่อยบ่ต้องบ่จำเป็นต้องเงิงขึ้นดอก บ่อนจอดรถน่ะบ่มีไผไปจอดนะหั่น
นี่ก็ได้ยินแต่ช่างก็จะว่าว่าเทลงไป
มันก็สิสลบลงไปอีก
นี่ก็จะว่าขึ้นมาแน่น่ะเฮ้ย
แล้วมันบ้าสูงๆหนึ่ง
อย่าอย่า
เองกับบ่จักอันนี้
มึงเด้อพี่น้องเอ้ย เอาไปเก็บก่อน
บ่ไหวเลย
มันเกินไปเลย มันบ่แม่นมันกิน
สดหน่อยๆมันกระโดดกระโดดอะไรบ่
อีแม่สิไปตักน้ำมาล้างให้
มึงก็เอาหน่อยนะเฮ้ย
ตัวมันจะไปกินหยังตัวนี้
มึงเคยย่างเมียจะไปเห็นหมองๆเรา
ตัวซองบาทยังเกรงใจเขาเจ้าคิดว่าตัวเองอยากซื้อได้จัง
อืม
เขาไปโลดสวน
ความมัน
เออโมโหแล้วมันน้ำลายแตกจากหวยไปแล้วแม่ถามแม่เต้นแต่ก็กินแต่เกลือแต่วาดเลยบ่
โถ ออกมาจนห้าโมงเออมื้ออื่นบ่นะแบบ
มาลังเฮือนมันเลยเฮ้ย
ในห่างห่านโลดห่างอยู่กำแพงอยู่ข้างในกำแพงพุด
กูเห็นกูขี่รถไปปากซอยเมื่อวานกูแนมเข้าไปเห็นอยู่
ดกกำโพนอยู่
อืม
อืม
ผู้แรกมันมาสุกผู้แรกอยากสิแจกพี่น้องอีก ผู้ละหน่วยสองหน่วย
มึงพัง
มันไปพ่อก็ได้กิน
อืม
มึงพังก็ได้บุ้มเบ้อบ่หลักมะม่วงนะ
แม่ม่าน
เดี๋ยวน้ำกูโตมาสแต็กมะม่วงโลนะโตกับโคตรหน้าหรือว่าโอ้ยมันเป็นดอกอยู่นะ
เออเออ
อย่างกันไปกันมาซื่อๆอย่าอยากแต่สแต็กง่ายมันเป็นหมา
อ้าว
เดี๋ยวเอาไปเลยห้องพนักจะแตกซ้ำเอ็นลงมาแต่ชาวบ้านระเบิดเลย เอ็นลงมาแต่เห็นอยู่สองหน่วยเฮ้ยมึง
มันจะเป็นลายอยู่นะมันเป็นดอกอยู่นะ
เอาฝุ่นใส่แล้วก็โฮด
เออ
ย่ำมือตัวเอง
เวลากูจะมาลอยไปกินเบิ้งว่ะ
มาสิ
แก้วใกล้ข่าวเฮ้ย
ตัวอย่างจากอย่างลงหรือบ้า
เสียมาปลูกอยู่นี่
เหลือแต่โก้เคยบ่านี่เอาเลย
ม่วงโล
จะไปกิน ผู้ใดเอา
มึงเทิงหน่วยสุดท้ายเอ็นลงมา
มันเป็นอยู่สามหมากแล้วเนาะมันเป็นสามสามหรือสี่หมาก
บ้ามะม่วงอีพ่อนี่มีเจ็ดหน่วย รวมเบ็ดเสร็จนะ
อะไร
บ่มังมองประธานนั่นไม่เท่าบ่แซ่ไม่เท่าว่าฮะ
บ่มะม่วงใหญ่นั่นมะม่วงอยู่น้องแล้วนั่น
นั่นแล้ว
ปีแล้วนี่มีเจ็ดหน่วย
พวกต่อปะนะห้องประธานน่ะ
อืม
ไม่เท่าว่าฮะละพันที่รถเอาไว้กี่ขั้นน้องกูยังมังม่วงชมกูจะตายนี่
อ้าว
มันเหิมเด้มันเหิมนะปิดไปลองเบิ่งแล้วสองคน
มะม่วงอีแม่ซ้อนปีนี้ก็บ่ค่อยเป็น
มึงยัดประกอบนี้ลงไปนะ
จังว่า
อืม อ๋อตก
อย่าว่ากับเราว่ามึงมีบุญมีเด้อเสี่ยวเอ้ยมึงได้กินมะม่วงอีแม่ซ้อน เอาไป ปุดปิดมาให้ลูกลูกเอาไปสุรินทร์ไปบ่มมันก็สุกอีกได้มึงแอปเปิลแล้วนะ
อืม
อืมอืมหมอเปิดให้
อืม อืม มึงบุญมีเด้อกับเราว่ามึงได้กินมะม่วงอีแม่ซ้อน
เฮ้ยตัวก็ซื้อมาปลูกเฮ้ยแอปเปิ้ลนะ
อืม
ไม่หวาน
พี่น้องสำฮอดนี่ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้า
แอปเปิลก็มี
น้ำลายแตกใส่มิกใส่แดกเด้
สองต้น
สบายดี